สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกาะเตียวมัน อ่าประเทศมาเลเซียนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าบนเกาะนี้เนี่ยมีความสวยงามอะไรบ้างนะครับ ก็มี นี่ครับ ตอนนี้เราเรามาอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับนี่ครับที่อยู่บนหัวผมเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย ดูดิครับคุณผู้ชม ค้างคาวนะครับ เต็มต้นเลย
แต่ว่าไม่มีที่ให้เกาะเลยนะครับ เกาะกันเต็มเลยครับ ทุกกิ่งทุกก้านเลย
ต้นทุเรียน เนี่ยเหรอ
ครับทุเรียนเทศ
อ้าวตอนไม่เคยเห็นอ่ะ
ทุเรียนเทศครับ
อ๋อต้นทุเรียนต้นทุเรียน
ไม่ลูกเป็นไม่ใช่ลูกเป็นลูกอ่ะ
อ๋อ เออแต่ได้ได้เหมือนได้กลิ่นทุเรียนนะ หรือว่าขยะเปียกวะพี่ ตรงนี้เป็นดูตี้ฟรีของที่นี่นะครับ มุม มุมสุรามีอะไร พี่พี่เขาแนะนำนะครับว่ากัปตันมอร์แกนเนี่ยอร่อยเลย ที่เป็นเบียร์ไทยนะพี่
ช้าง
โอ้โหมีช้างนะครับ ช้างนี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่ชลิตเบียร์ช้างต่อกระป๋องครับ
สองจุดแปดริงกิตครับ
สองจุดแปดประมาณ
ผ่านผ่าน
ถ้าถ้ากระป๋องหนึ่งเท่าไหร่พี่
ของหนึ่ง ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทครับ
อ๋อป๋องยี่สิบเจ็ดบาทถือว่าถูกกว่าบ้านเราไหม
ยี่สิบเจ็ดบาท ผมไม่ทานเบียร์ครับ ผมคนสกอตผมทานเหล้า
โอ้ โอ้
<laughs>
อ๋อ ที่ที่นี่ก็ไม่ได้ขายแต่เหล้านะครับ ก็จะมีของฝาก ของฝากนักท่องเที่ยว เหมือนที่ปกติครับ ก็มีพวกมีเสื้อ ขนม ก็เป็น Ferrero Rocher นะครับ กล่องหนึ่งก็ สามร้อยสามสิบบาท สามสิบสามริงกิต เอ้ได้มาแล้วครับโอเคครับ ได้อะไรมาบ้างครับพี่เชลิต
ช็อกโกแลตล้วนๆครับ
ช็อกโกแลตล้วนๆนะครับ
รักเด็ก
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
รักเด็ก
โอ้โห
อันนี้นี่เป็น
ครับ Ferrero
ผู้ใหญ่นะ
อ๋อให้
ที่เหลือนี่ก็เป็นของเด็กๆนะครับ
ของเด็กๆนะครับ
ครับ
อืมอยากมีอะไรฝากบอกถึงครอบครัวที่อยู่ประเทศไทยไหมครับ
เอ่อคิดถึงทุกคนครับ
คิดถึงทุกคน
ทุกคนเลยครับแม่ลูก
เออ โอเคครับอ่ามาต่อคนนี้เลย ได้อะไรบ้าง
ได้จริงห้าห้าห้า
หมดไปเท่าไหร่
อ่าหลายพันอยู่ครับ
หมดหลายพัน
ประมาณสองพันได้ครับ
หมดสองพันโอ้โหโอ้ย
แต่ไปเก็บเงินปลายทางครับ
เก็บไปทาง เห็นว่ามีอะไรนะ มีสุรายาเมา
ยาเมาครับถูกกับไทยมากครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
นี่ครับอันนี้เป็นคนไทย อันนี้พี่มาจากไหนกันครับ
นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อ นครนะครับ แล้วแล้วพี่ครับ
มาจากร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ มาจากร้อยเอ็ด นี่นี่ทำทำงานอะไรครับที่นี่
อาเซียนเลดี้ครับ
อ๋อ <laughs> โอเค อ๋อ เป็นเป็นงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรครับ
โรงแรมครับ เรือ
เรือดำราญ
อ๋อ เรือเรือสำราญนะครับ อืม นี่ทำทำกันมานานแล้วยังครับเนี่ย
ก็ผมมาได้สามเดือนครับ
ออกมาได้สามเดือนนะครับ
เดือนสองเดือนตามลำดับเลยครับ
อ๋อครับ แล้วแล้วแล้วกลับได้ได้กลับกลับบ้านเราบ้างไหมครับเนี่ย
ก็หกเดือนกลับครั้งหนึ่ง
หกเดือนกลับครั้งหนึ่งอ๋อครับ
When we said goodbye, know that I can't lie. I never thought I'd see you
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะครับ ก็จะมาทานอาหารเย็นกัน แต่ว่าตอนเนี้ยปัญหาของเราคืออะไรพี่
ไม่มีตังค์ริงกิตเลยครับ
ไม่ ไม่เหลือตังค์ริงกิตเลย ก็จะต้องให้พี่ชัยฤทธิ์นะครับ เอาบัตรเครดิตเนี่ยไปรูดเงินที่ตู้แล้วก็ออกมาเป็นเงินริงกิตครับ ถึงจะได้กินข้าวเย็นกันครับ
Sitting here waiting for you. Expert of illusion, I just
มาคุยกันก่อนพี่ไปไหนมา
ไปเอ่อใช้บริการตู้ เอ ที เอ็ม ของมาเลยครับ
ครับผม
กดยากมากรอนานนะ
ได้ได้ไหมพี่
ได้ได้ได้ครับกดมา
ได้มากี่ริงกิตครับ
กดมาหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยริงกิตก็หนึ่งพันบาท
ครับ
หนึ่งพันบาทครับโอเคครับโอ้โห
Now every time you're near, stormy skies become clear. Now there's nowhere left to hide. And
พี่เกดกินอะไร
เออเป็นนี่ฝากมันนี่ต้มยำไม่เอาเอาเป็นแกง
ไก่ทอด
กินอะไรนะ
ว่าจะ
ไก่ทอดโอ้โห
มาทะเลจะกินไก่ทอดครับ
กินไก่ทอด
For you, said I'm falling.
มาเรามาร้านนี้ครับ เจอพี่เขาเป็นคนไทย ไทยไทยมาเลย
อะไรอร่อยครับพี่
อ๋อเป็นเป็นไทยปัตตานีอะครับ
Sitting here waiting for you.
นี่จะมีความร้อนออกมาจาก จากยำครับ ไม่น่าเชื่อ
Hoping that you feel this way too.
รสชาติเป็นไงพี่เกียรติ
ก็
สุดยอด
ได้ครับ
ใช้ได้นะครับโอ้โห
Sitting here waiting for you.
โอเคนะครับ ก็ระหว่างนั่งทานข้าวกันมาครับ ก็มี มีอ่าแหม่มแหม่มสองคนครับเขามาเป็นคนอะไรพี่สเปน
ไอ
สเปนครับนั่งเนี่ยครับนั่งนั่งซดต้มยำกุ้ง คือสั่งต้มยำกุ้งอย่างเดียวครับ โอ้น้องไม่เล่นด้วยครับ <laughs> มึงเป็นใครเนี่ย เอ้ย <laughs> เออ what's your name? ฮะ Isis เออ เออ what's your name? อีไก่ Isis and อีไก่ อีไข่ โอเค ก็ตอนนี้ก็ เวลาสามทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วก็ กำลังจะ เดินทางออกจาก เกาะเตียวมันนะครับ ก็วันนี้ก็มีความสุขมากครับผม แล้ว พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Said I'm falling.
ได้กี่วันเลย
Hoping that you feel this way too. Said I'm falling.